19 กับ 35 ครับ 58 กับ 65 ชกกับใครนี่ก็เสียเปรียบแล้วครับดังก้องฟ้า แต่ว่าเดี๋ยวดูครับแม่แข้งหายไปไหนแม่มาแล้วครับแลกกำปั้นนี่เดี๋ยวหล่นนะครับนี่ครับ สั้นกว่าเยอะครับนะครับโดนหน้าแหงนหน้าหงายโอ้ยโดนเตะด้วยครับอ้าว ดูฟันนี่ครับยิ่งต่อยยิ่ง
ตั้งกล้องฟ้าตั้งป้อมรอโอ้โห
โอ้ ยดูครับ นี่ครับแข้งเยอะๆครับดังก้องฟ้าไปต่อยหมัดนี่อันตรายครับไปต่อยหน้านี่เฉยๆครับนี่ครับดูจังหวะฟันนี่สวนมา กลายเป็นดังก้องฟ้าครับที่โดนครับ
เป็นแบบนี้โอ้โหต่อยลำตัวครับสวยครับ ต้องมาบ่อยๆโอ้โหเจอหมัดสวนหน้าหงายเลยครับ เดินเร็วต้องเดินประชิดมากกว่านี้ครับ
โอ้ยฟานี่นี่มา 3-4 หมัดรัวๆเลยนะครับ
เตะหลุดสวยครับแม่เจอดังก้องฟ้าเข้าไป
ต้องมีแข้งนำแบบนี้ครับดังก้องฟ้าให้หลากหลายกว่านี้ครับ ไปยืนสาวหมัดนี่อันตรายครับอ้าวเริ่มได้ครับเริ่มได้ครับ
โอ้โหเจอหมัดครับ แม่
อยู่ในเกมของเราอ้าวโอ้ยฟานี่ก็สุดๆเหมือนกันครับ
เรื่อยครับดึงจังหวะสวยครับลูกนี้โอ้โหได้หน้าสลับลำตัวครับแต่ว่าฟานี่ก็โต้ครับ
นี่ครับ ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับรถถังเมืองย่าโมลุยแล้ว ลุยแล้วรถถัง ฉบับกระเป๋า ตัวเล็กหัวใจใหญ่ครับ
โอ้โหดูหมัดชุดเขาครับ ออกก่อนนี่เข้าตลอดครับ 3-4 หมัด
ดังก้องฟ้าเองก็ไม่ประมาทครับวาง
ชิงออกขวาก่อนครับเกี่ยวไว้คืนด้วยขวา
ต้องระวังครับหมัดฟานี่ยังน่ากลัวครับ โอ้ย ทำให้ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทยมากขึ้นครับ รู้ศิลปะรู้วัฒนธรรมครับรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย แล้วก็เป็นกีฬาเดียวครับที่ชาวต่างชาติยกมือพนมมือไหว้บางคนเผลอๆไหว้สวยกว่าคนไทยครับ ดูจังหวะสาวกำปั้นใส่กันครับดูสีหน้าแววตาครับ เติมศอกด้วยครับฟานี่ โอ้โหท้ารบเลยนะครับยกแรก นี่ครับไปแลกกำปั้นนี่อันตรายครับดังก้องฟ้า
เลยครับ
อ่ะดูครับ โอ้โหโดนซ้ายเต็มโหนกแก้มเหมือนกันครับนี่ครับต่อยโค้หัวใจชายโครงนะครับ แม่ต้นๆดูเหมือนยังจับจังหวะฟันนี่ไม่ได้ครับ เลยครึ่งทางมานี่เริ่มดีขึ้นครับเกมครับนี่ครับมีโยกมียั่วอย่างนี้ครับ อย่ามาทรงเดียวอย่ามาสไตล์เดียวครับไม่เตะเฉียวนะครับแล้ววิ่งเข้าไปชนกับกำปั้นครับ เตะเฉียวหน้าครับกระแทกครับแม่จังหวะถอยหลังพอดี กรรมการยังให้โอกาสครับ นี่ครับดึงแล้วต่อยขั้วหัวใจตัดสีข้างขึ้นหน้าครับ โอ้โห ดูภาพช้าครับคุณมารุตครับ
นี่ครับพยายามสาวกำปั้นใส่ครับทางด้านของฟานี่เพลุมปิก ในช่วงต้นยก โอ้กว่าจะเข้าถึงตัวครับต้องลงทุนเลยครับดังก้องฟ้า เจอเข้าไปหลายหมัดเหมือนกัน นี่ครับเกี่ยวได้แล้วก็ซอยหมัดเลยครับทางด้านฟานี่ และนี่ครับภาพที่สวยสดงดงามจริงๆครับ
And your winner is the red corner! Muay Hardcore มวยมันพันดุ ดังก้องฟ้า My Heart Power Pack Girl.